ผีตีสามละคร YouTube ชุดเรื่องสั้นขวัญผวาให้เสียงการแสดงโดยทีมงานผีตีสาม โปรดช่วยชมโฆษณากดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจและกด Subscribe ให้มีทุนทำงานต่อไป ขอบคุณครับช่วงนี้เชิญฟังเรื่อง ตะกรุดผีบอก เรื่องราวของตะกรุดขุนแผน ที่มีพลานุภาพมากมายมหาศาลยิ่งนักบันดาลให้ผู้คุ้มครองมีฐานะมั่งคั่งมั่นคง และเรื่องต่อไปนี้เป็นตัวอย่างของอำนาจจากตะกรุดดังกล่าว ซึ่งทำให้ชีวิตของคนจนๆคนหนึ่ง กลายเป็นคนร่ำรวยมั่นคง จนกระทั่ง จากโลกนี้ไป ด้วยทรัพย์สินมหาศาล ลุงทองครับผมเคยอ่านเจอเรื่องของตะกรุดขุนแผน เขาบรรยายว่าผู้ที่มีตะกรุดขุนแผนไว้ครอบครองนี่จะร่ำรวย ลุงพอทราบไหมครับ แล้วก็ยืนยันได้ไหมครับว่าเรื่องนี้ มันเป็นความจริงครับ
ก็ใช่เป็นเรื่องจริง ลุงยืนยันได้นะ จะเล่าให้ฟังนะ ตอนที่ลุงยังหนุ่มๆมีครอบครัวหนึ่ง สองผัวเมียมีอาชีพกรีดยาง ก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมาย ก็พอมีกินมีใช้อยู่ไปวันๆนะ ต่อมาชาวบ้านก็พากันแปลกใจที่ครอบครัวนี้มีเงินสร้างบ้านใหญ่โต สร้างบ้านใหม่ ใหญ่โตมากแล้วพวกเขายังซื้อรถเก๋งมาขับ แล้วการแต่งเนื้อแต่งตัวก็หรูหรามากขึ้น มีแหวนมีสร้อยคอทองคำ ก็เรียกว่าร่ำรวยขึ้นนั่นแหละมันก็ทำให้ชาวบ้านสงสัยว่าเขาร่ำรวยขึ้นมาได้ยังไง ลุงก็เป็นคนหนึ่งละ ที่ข้องใจ ตอนนั้นด้วยความที่เป็นหนุ่มห้าวจัดลุงก็เลยตัดสินใจ เข้าไปพบกับสองผัวเมีย แล้วลุงก็ถามตรงๆแบบโหนกระแสเลยล่ะ <laughs>
แหมลุงทันสมัยเลยนะเนี่ย <laughs> แล้วได้ผลว่าไงครับ
ก็ได้คำตอบที่ชัดเจนว่าเขาได้ตะกรุดขุนแผนมาบูชา นับตั้งแต่นั้นมาเขาก็ถูกหวยรวยลอตเตอรี่บ่อยๆ แต่ไม่เคยออกสื่อ แถมการงานก็ดีขึ้นขายของได้ดีมีลูกค้าอุดหนุนมากขึ้น ทั้งพืชผักผลไม้ในสวนและอื่นๆ ก็เลยมีเงินเก็บเยอะ <laughs> เขาบอกลุงอย่างนั้นนะ ตอนนั้นลุงยังไม่ค่อยเชื่อนัก ลุงก็อยากพิสูจน์ให้เห็นชัดเจนว่า มันจริงอย่างนั้นไหมหรือมันมีอะไรแอบแฝงเพิ่มเติม ลุงก็ตัดสินใจแอบเข้าไปในบ้านเขาตอนกลางคืน แล้วลุงก็ซุ่มดูอยู่ และในที่สุดก็รู้ความจริงอีกอย่างหนึ่ง คือพวกเขาน่ะเก็บสมบัติโบราณได้ มันเป็นของที่ทำด้วยทองคำทั้งนั้น ลุงรู้ก็เพราะว่าเห็นสองผัวเมียนั้นนั่งลูบคลำสร้อยคอทองคำไหทองคำและก็อื่นๆ พร้อมทั้งพูดคุยกันถึงเรื่องทรัพย์สมบัติเหล่านั้น ลุงก็นึกออกทันทีว่าทำไมระยะหลังนี่ เห็นผู้เป็นสามีนี่ไปตลาดบ่อยๆ ก็คงไปขายทองนั่นเองละ สรุปก็คือว่า
ตาแก่คนนั้นแกได้ตะกรุดขุนแผนมา ตะกรุดก็เลยบันดาลให้แกไปพบขุมสมบัติโบราณเข้าอย่างนั้นใช่ไหมครับลุง
ใช่ใช่ <laughs> แหมคนรุ่นใหม่นี่หัวแหลมจริงๆเข้าใจอะไรได้ง่าย
แล้วก็สรุปต่อว่าสองตายาย ก็อยู่ดีกินดีตลอดชีวิตสินะ
ความจริงมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะ แต่ก็คงจะเป็นเพราะเคราะห์กรรมของพวกเขา
ทำไมเหรอครับลุง
ก็จากความร่ำรวยก็ทำให้พวกโจรน่ะมันเข้าปล้นบ้านเขานะสิ มันกวาดเอาทรัพย์สินไปเกลี้ยงเลยมันเอาตะกรุดมหาลาภไปด้วย
เอ้าไม่น่าเชื่อเลย กำลังมีความสุขเชียว
มันคนละส่วนกันนะโชคดีเพราะตะกรุดให้ลาภ แต่บาปกรรมที่พวกเขามีติดตัวมันคงจะตามมาทัน พวกเขาก็เลยต้องพบกับความสูญเสีย ก็เป็นข้อคิดว่าถึงแม้เราจะร่ำรวยแต่การอวดรวยด้วยการทำตัวว่าร่ำรวยให้คนเห็น มันมีอันตรายอย่างนี้แหละ โดยเฉพาะในสมัยนี้ด้วยยิ่งต้องระมัดระวังตัวในการเป็นอยู่นะ เข้าใจไหมล่ะ
อ๋อครับผมเข้าใจครับ และก็เชื่อที่ลุงให้ข้อคิด งั้นผมจะถามต่อไปว่า ถ้าตะกรุดให้คุณอย่างนี้จริง เราก็น่าจะหามาไว้บ้างนะครับ ลุงพอจะแนะนำวิธีหาตะกรุดมาใช้ <laughs> พอแนะนำได้ไหมครับลุง
จะเอาตะกรุดขุนแผนแท้ ก็ต้องติดต่อทางวัดเขาคงจะมีนะ เดี๋ยวลุงจะบอกให้ว่าติดต่อยังไงกับใครนะ
โอ้ขอบพระคุณมากครับลุง แช่มกลับมานั่งคิดนอนคิดถึงตะกรุดขุนแผนตามที่ลุงทองบอกข้อมูลให้ แล้วเขาก็รู้สึกง่วงนอน ก็เลยพลอยหลับไป
พ่อหนุ่ม ตื่นเถอะ ข้าจะบอกเรื่องตะกรุด ที่เอ็งอยากได้ ลุกขึ้นมาฟัง ลุกสิ
เสียงผู้หญิงแก่ๆมาปลุกเรา ไหนล่ะเอ้าไม่เห็นมีใครเนี่ย
นี่ยังไงล่ะ ข้ายืนอยู่นี่
อ๋อยายเหรอ ยายเป็นใครอ่ะ แล้วทำไมยายมาดึกๆดื่นๆอย่างเงี้ยยาย
ข้าเป็นคนที่รู้ความต้องการ รู้ความต้องการของเองยังไงล่ะ เพราะข้าอยู่ที่นี่มานานแล้ว รู้ใจของคนทุกคน ที่อยู่ในบ้านหลังนี้ <laughs> ข้าอยากให้เองสมหวัง
สมหวังเรื่องอะไรครับ
ก็เรื่องตะกรุดขุนแผนยังไงล่ะ <laughs> เอ็งอยากได้ใช่ไหมล่ะ
อ๋อครับผมอยากได้ครับ ยายรู้หรือว่ามีตะกรุดอยู่กับใครแล้วก็อยู่ที่ไหนครับ
รู้สิ ข้าจะบอกให้ เอ็งไปที่วัดเก่า ที่มีพระแก่อยู่องค์เดียว แล้วถามเรื่องตะกรุดเนี้ยนะ พระจะบอกเอ็งแหละ <laughs> ข้าไปละ
อุ๊ย นี่เราฝันไปเหรอเนี่ย โอ้ยเป็นฝันที่ประหลาดมากมันเหมือนจริงเลย แล้วทำไมเป็นเรื่องที่ตรงกับความต้องการของเราด้วยล่ะ หรือว่าจะเป็นเพราะเราคิดมากไปก็เลยกลายเป็นความฝัน เอ๊ะในฝันยายแก่บอกให้ไปที่วัดเก่า วัดเก่าที่มีพระแก่ๆเพียงรูปเดียว วัดไหนกันนะ อ๋อไปถามลุงทองน่าจะรู้นะ แล้วแช่มก็ไปถามเรื่องวัดในความฝันจากลุงทอง ลุงทองบอกว่าอาจจะเป็นวัดร้างท้ายหมู่บ้านก็ได้ เพราะเป็นวัดเก่ามีรูปปั้นหลวงพ่อเจ้าอาวาสอยู่ในวัดองค์เดียว แช่มก็เลยไปที่วัดร้างดังกล่าว ใช่จริงๆด้วย ตรงกับคำบอกเล่าของยายแก่ในความฝัน เขาอธิษฐานขอตะกรุดจากหลวงพ่อเจ้าอาวาส ทันใดนั้นก็ปรากฏร่างของพระภิกษุชรารูปหนึ่งยืนอยู่ข้างรูปปั้น หน้าตาเหมือนกันมาก แช่มมั่นใจว่า ต้องเป็นหลวงพ่อแน่ๆนมัสการขอรับหลวงพ่อ โยมจะมาขอตะกรุดขุนแผนขอรับ ทราบว่าที่นี่มีตะกรุดดังกล่าวนะขอรับ
โยมเป็นคนดี สมควรครอบครองตะกรุดขุนแผน โยมไปที่กุฏิอาตมา นู่นไง บนหิ้งนั่นจะมีตะกรุดวางอยู่ โยมเอาไปได้ แล้วก็รักษาให้ดีๆนะ อย่าทำตัวเป็นคนเหลวไหลนะโยม
แล้วร่างของเจ้าอาวาสก็หายไป แช่มขนลุกสู้ เขาก้มลงกราบ แล้วก็รีบเดินไปที่กุฏิเก่าๆ
มาแล้วเหรอ
อ๋อ กราบสวัสดีครับแม่ชี เอ๊ะทำไมหน้าคุ้นๆเหมือนเราเคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะ เอ๊ะทำไมแม่ชีพูดว่ามาแล้วเหรอ เหมือนแกนัดให้เรามายังไงอย่างนั้นสินะ
มาตามที่ข้าบอก <laughs> ของที่เจ้าต้องการ อยู่ในห้อง เดี๋ยวแม่ชีจะไปเอามาให้
อ้าว แม่ชีหายไปแล้ว นี่มันยังไงอ่ะ นี่เราฝันไปไหมเนี่ย อุ้ย เอ๊หยิกก็เจ็บนี่นา เราไม่ได้ฝัน มันเป็นเรื่องจริง นั่นแม่ชีถือตะกรุดออกมาแล้ว
นี่คือตะกรุดขุนแผน ที่เจ้าต้องการตะกรุดเนี้ย รุ่นนี้เป็นรุ่นรวยทรัพย์มหาเสน่ห์ มีพุทธคุณก็คือส่งเสริมด้านการค้าการขาย มีโชคชะตาในทรัพย์สินเงินทองเพิ่มพูน และยังมีพลานุภาพทางเมตตา มหาเสน่ห์ ใครเห็นใครชอบ ใครเห็นใครรัก
ขอบพระคุณมากครับแม่ชี แล้วตะกรุดที่มีพลานุภาพ ทางป้องกันภัยพอมีไหมครับ
ตะกรุดที่มีพลานุภาพเนี่ยป้องกันภัยหรือใช้คุ้มครองในการต่อสู้ก็มี คือตะกรุดคาดเอวเชือกแดง ของหลวงพ่อแช่ม วัดดอนใหญ่หอม มีเรื่องเล่ายาวพอสมควร เจ้าไปนั่งที่นั่นนะ แม่ชีจะเล่าให้ฟัง
แม่ชีเล่าให้แช่มฟังว่า มีลูกศิษย์ของหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมคนหนึ่ง ชื่อว่านายสำเริง เขาเป็นนักเลงอันธพาลมาก่อน เมื่อได้ตะกรุดแล้วเขาก็ยิ่งฮึกเหิม วันหนึ่งเขานั่งรถกลับบ้านเจ้าหน้าที่เข้าจับกุมตัว และเกิดการต่อสู้กันขึ้น เขาถูกตำรวจยิงหัวบวมเป็นลูกมะกรูด นัดต่อมาก็ยิงทะลุเสื้อตรงหน้าอก แต่ไม่มีบาดแผล มีรอยฟกช้ำเป็นจุดๆดำๆสอบถามว่ามีของดีอะไรบ้างเขาก็ไม่ตอบ ตำรวจจึงค้นตัวก็พบว่านายสำเริงคาดตะกรุดเชือกแดงเส้นหนึ่ง ตำรวจจึงถอดออกแล้วก็ยิงเขาอีกทีที่ท้ายทอย ยิงถึงนัดที่สาม กระสุนจึงเจาะทะลุกะโหลกออกด้านหลัง เขาตายสนิทหมดฤทธิ์เพียงแค่นั้น นั่นคืออำนาจของตะกรุดคาดเอวเชือกแดงหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม แม่ชีเล่าจบลงแช่มจึงกราบลา แล้วเขาก็ตั้งใจว่าเขาจะไปเช่าบูชาที่วัดดอนยายหอม เมื่อออกจากวัดเก่านั่นมาก็พบชาวบ้านเดินสวนมา พวกเขามองแช่มอย่างแปลกใจ มีชาวบ้านวัยกลางคนคนหนึ่งก็ถามขึ้นว่า
นี่คุณมาจากไหนเหรอ
ทำไมเหรอครับป้า
คือเส้นทางเนี้ย แล้วก็บริเวณเนี้ยไม่มีใครเข้ามาหรอก
อ้าว ผมงงมากนะเนี่ย ก็ผมออกมาจากวัด ผมไปพบกับท่านเจ้าอาวาสและแม่ชีมาครับ
<laughs> ป้ากำลังจะบอกว่า วัดที่คุณว่าน่ะ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว เป็นวัดร้าง ไม่มีพระจำวัดเลย แม่ชีก็ไม่มี
ที่บอกว่าวัดร้างนะผมเข้าใจครับแต่แปลกใจตรงที่ป้าบอกว่าไม่มีเจ้าอาวาสและก็ไม่มีแม่ชี ก็ผมไปพบมาเมื่อสักครู่นี้เองอะ
อ๋อ นั่นก็คือภาพลวงตา
ภาพลวงตาเหรอ
ที่เกิดจากอำนาจของวิญญาณ ซึ่งสิงสถิตอยู่ที่นั่น พูดง่ายๆก็คือคุณถูกผีหลอกยังไงล่ะ <laughs>
ฮะ ผมถูกผีหลอกอย่างนั้นเหรอ ก็หมายความว่าหลวงพ่อและแม่ชี เป็นวิญญาณ วิญญาณก็คือผี ผีใช่ไหมครับป้า
ใช่แล้วล่ะ ป้าถึงบอกว่าแถวเนี้ย ไม่มีผู้คนเขาเข้ามาเดินกันหรอก พวกเขากลัวผีที่วัดร้าง
แล้วป้ามาที่นี่ป้าไม่กลัวผีหลอกเลยครับ
<laughs> ถามได้ดีมาก ป้าไม่กลัวหรอก
ป้ามีคาถาป้องกันผีอย่างนั้นเหรอครับ
ป้าไม่มีคาถาอะไรหรอก ที่ป้าไม่กลัวผี เพราะป้าเป็นอย่างนี้ <laughs>
ป้าคนนั้นพูดจบ แกก็หายตัวไปทันที คงมีแต่เสียงหัวเราะเยือกเย็น แล้วก็ค่อยๆเงียบหายไป แช่มขนลุก ความสยองขวัญเข้าจู่โจมเขา เขารู้ทันทีว่าป้าคนนี้ก็เป็นผีเช่นกัน เขาจึงรีบโกยอ้าวออกจากที่นั่น พอกันทีกับตะกรุดผีบอก ผีตีสามละคร YouTube ชุดเรื่องสั้นขวัญผวา ตอนตะกรุดผีบอกจบไปแล้ว โปรดติดตามฟังเรื่องต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงาน ผีตีสามโชคดีสวัสดีครับ